สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หาเงินออนไลน์จะแนะนำแอป หาเงินอีกแอปหนึ่งนะคะ เป็นแอปช้อปปิ้งนะคะปิ้งนะคะเราสามารถซื้อของแล้วได้เงินคืนนะคะ แล้วก็จะได้เงินยังไงไปดูกันเลยนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้เป็นแอป Shopback นะคะ ซื้อแล้วได้เงินคืนมี ร้านดังมากมายนะคะ ที่เข้าร่วมในแอปนี้นะคะ เวลาเราซื้อของก็จะได้เงินคืน สูงสุด 20%เลยนะคะ ไปดูกันนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้ใต้คลิปเลยนะคะ ท่านใดจะช็อปขาช็อปนะคะ ก็ ใช้แอปนี้จะคุ้มกว่านะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปมาแล้วนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมี แบรนด์ที่สามารถซื้อแล้วได้เงินคืนนะคะ แบรนด์ยอดนิยมก็จะมี Lazada Central Shopee นะคะ Food Panda JD Central นะคะ โรบินสันอะไรต่างๆ ได้เงินคืนหมดเลยนะคะ นี่นะคะอาลีบาบาจะซื้อของต่างประเทศก็ได้นะคะ Food Panda Lazada Grab ก็มีนะคะ จะมี e-voucher นะให้นะคะ เราสามารถกดซื้อ e-voucher ได้ก็จะได้เงินคืน สูงสุดนะคะนี่ค่ะก็จะบอกว่า 5%เท่าไหร่นะคะ สูงสุดเลย 20%เลยนะคะสำหรับ Lazada Shopee นะคะ แบรนด์ที่เราซื้อบ่อยนะคะนี่นะคะ เวลาเราซื้อแล้วเขาจะคำนวณ จากสินค้าที่เราซื้อว่าเป็นอะไรนะคะ ก็จะได้รับสูงสุด 20%แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่สินค้าที่เราซื้อนะคะ นี่นะคะ อันนี้ได้ 22 52.12 บาทละ เพราะว่าจากการที่ เราซื้อสินค้าแล้วก็รายได้อีกทางหนึ่งก็คือ จากการที่เรา เชิญเพื่อนนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราเชิญเพื่อนนะคะ ไปดูนะคะ ถ้า ชวนเพื่อนครั้งแรกนะคะ เราจะได้รับโบนัส 75 บาท คือเคยเชิญแล้วนะคะ เราจะได้โบนัส คือเราจะได้ 50 บาท แล้วก็เพื่อนก็จะได้ 50 บาทนะคะ นี่นะคะ เพื่อนหนึ่งคน เชิญได้หนึ่งคนก็จะได้รับเพื่อน 50 บาท เราก็ 50 บาท ไปดูเงื่อนไขกันนะคะ ว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบ้าง นี่นะคะ ต้องชวนเพื่อนครั้งแรกมาสมัคร Shopback นะคะ1-31 พฤษภานะคะ ก็ เพื่อนสมัครและมีคำสั่งซื้อครบ 100 บาทขึ้นไป ถึงก่อนวันที่ 21 31 พฤษภานะคะ เราก็จะได้โบนัส 50 บาทนะคะ แล้วก็หากทำตามเงื่อนไขภารกิจเราก็จะได้โบนัสอีกเพิ่มอีก 25 บาท หมายถึงว่าเพื่อนสมัครแล้วแล้วก็ไปซื้อสินค้านะคะ ภายในวันที่ 31 พฤษภาเราก็จะได้เงินตรงนี้นะคะ คือเพื่อนก็จะได้ 50 บาท เพราะว่าลองแล้วนะคะ เพื่อนก็จะได้เงินที่เราชวนไปครั้งแรกนะ 50 บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะคะลองดูนะคะ เพราะว่าอันนี้ได้จริงนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เงินจากการซื้อ Shopback นะคะ ก็จะได้โบนัสคืนนะคะ เงินคืนนะคะ ตามที่เราซื้อสินค้านั้นๆนะคะ อันนี้นะคะจะมีตั้งแต่รับโบนัส 5,000 บาท หรือว่าชวนเพื่อน 2 คนรับโบนัส 175 บาทตรงนี้นะคะ ถ้า 3 คนก็จะได้รับโบนัส 300 บาทนะคะนี่นะคะ อันนี้เป็นการหารายได้อีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาเราซื้อเราก็ได้เงินคืนด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มาแนะนำกันนะคะ นี่นะคะ เงิน 2 เด้งนะคะ ซื้อของได้เงินคืน แล้วก็ชวนเพื่อนก็ได้เงินโบนัสด้วยนะคะ ดีนะคะแอปนี้นะคะเราลองสำหรับคนที่ซื้อของบ่อยๆนะคะ มันมีหลายร้านให้เลือกนะคะ ก็สามารถกดซื้อของผ่านร้านผ่านแอปนี้ได้นะคะ อย่างเช่นว่าเราซื้อ Lazada นะคะ เราซื้อ Lazada เนาะ เราก็ไปที่ Lazada เลยนะคะนี่นะคะ Lazada แล้วก็เขาก็จะให้เปิดไปที่ช็อปเลยนะคะ นี่นะคะ มันก็จะไปลิงก์ไปที่แอป Lazada เลยนะคะ พอเราซื้อมันก็จะได้เงินคืนตรงนี้นะคะ ซื้อได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Foodpanda Grab นะคะ จะได้เงินคืนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สมมติเราจะซื้อนมสดนมนะคะ แล้วก็สั่งซื้อไปนะคะ ระบบก็จะคำนวณเงินคืนให้เรานะคะ ว่าได้กี่บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ ลองดูนะคะ ได้เงินจริงนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราซื้อแอดก็ซื้อของบ่อยก็จะใช้แอปนี้นะคะในการซื้อนะคะ ใครสั่งของ Food Panda Grab ก็ใช้บริการ Food Panda Grab ก็ใช้ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะได้เงินคืนนะคะ ลองดูในแอปของเขาก็จะมี flash sale มีสินค้าขายอยู่นะคะ ซื้อผ่านเขาก็ได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำแอปที่หาเงิน หาเงินผ่านออนไลน์นะคะ ซื้อของได้เงินคืนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องซื้อของบ่อยแล้ว อยากได้เงินคืนนะก็ใช้แอปนี้ได้นะคะโหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำแอปดีๆ ในการซื้อของนะคะหากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ